ใช่ไหม ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่า
แอปจริง
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ช้างลูก ไป
ตัวสีดำๆนะ
เออ นั่นน่ะ
หนูเห็นแล้ว
ไป
เห็นตั้งแต่
ไหนอ่ะเดินไปถ่ายรูปไหม
ไป
มองกล้องก่อนค่ะ ออร์แกน มาทำอะไรคะ มาดูสัตว์เหรอยิ้มหวาน
นู่นแกไอแอปไอออนเห็นหมีไหม
ช้าง
ฮะ
มีเสือด้วย
ช้าง
เสือ
อันนี้อะไร
นี่ออนหมีอยู่นี่
งวง
เห็นหมีเปล่า
อันนั้นงา
เนี่ยกูอยากทำแบบนี้บีที่บ้านเอานี้ได้
นะ
โอ้ไหนอะ
นี่ไง ซื้อติดเข้าไปเลย อันนี้แรคคูน
นู่น
แรคคูน
ลีเมอร์นี่
เขายึดมาป่ะวะอย่างเงี้ย
ลีเมอร์ เออ
ใช่ไหม อืม
ส่วนมากก็จะยึด นี่ prairie dog ไอตัวที่ชอบทำ
มันโซนแอปไอ้ลิงตัวเนี้ย
เหมือนน้องนะ
นี่อันนี้น่ารัก
Prairie dog
ไอแอปทำไมทำมันอย่างนั้นล่ะ
พ่อบอกว่าไม่ต้องหยิบออก
เอาตัวใหญ่มาก
อืม
ไปลูก
เต่าอานอส
นี่กวาง
แกเอาไปให้มันไป
เอามา
แม่จะถ่ายน้องมั่งดู
มา
พ่อมัน
มานี่แล้ว มันกลัว
ลิงลงมาเว้ยลงมาเต็มเลยบี นู่นเดินมาเป็นขบวนเลยนู่น มันมาแย่งไว้มันมา
เนี่ย เห็นไหมตัวอะไรเลี้ยงผาค่ะ นี่ มา แกเห็นเลี้ยงผาไหมลูก
นู่น
เห็นไหมดูในกล้องแม่นี่
นู่นนู่นนู่น นู่น
โมโม
เลียงผา
โมโมอะไรเลี้ยงผา ไป ตัวมันใหญ่มันไม่กินหรอ มันไม่กินหรอกพ่อ
ลิงมันตก กวางเนี่ย
นี่เขาเบลอเลย
อุ้ยไก่ฟ้า
แกไปดูคาเมลเร็ว พ่อหันนี่ ไป อูดอูด นี่ลิงลิง อินวิ่งแยะอินวิ่งแยะ เจ๊ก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 
มี
มองหน่อยหันหลัง ให้แล้วหันหลังเลยก็ได้จะถ่ายรูป หันหลังสิ ให้อูฐมันอยู่เป็นพื้นหลังอะ
มันหันไม่ได้
ไม่พ่อไม่ต้องหาพ่อไม่ต้องให้แล้วไงไอ้ควายเอ้ย กูแค่จะให้เอาอูฐเป็นพื้นหลัง อยู่เฉยๆนะ ดูฟันมันจะซูมฟันให้ดู
นาน
ดู
เคี้ยวไอ้ตรงปากมันไม่ได้เหรอ
ยินดูในกล้องเลย
มาล่า
มาล่าปาโตโกเนีย
ปาตาโกเนีย
คือตัวอะไรอ่ะ
มันกินอะไร
คล้ายๆหนูสีขาหนูใหญ่
มันจะหนูหรือกระต่ายวะทำจริง
อันนี้ไก่เหรอ
เออ
อ๋อทริก นกกระจอกเทศ
อ๋อนี่ก็ ได้ดิ นี่ก็เตรียมอบได้ดิ
ไป
สอนขนมาแล้วอ่ะ
มันถอนกันเองอะนะ
เออ
มันถอนกันเองไป เอ๊ะ ก็ร้องไง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยอะไร ใกล้มันลูก สมัยก่อนพวกกูโดนประจำ เออ ชื่ออะไรนะเย
แม่น
ไม่ <laughs> ควายเฮ้ย งูจับสิลูกสเนก งู เออ เดินไปทางนู้นสิ เอาสีทองน่ะไอ้เกณฑ์ดูดิ
น่ารักอะ
ค่อยๆจับ
แอปถ่ายรูปไหมไปดิ ไปดินะถ่ายให้
เอาของคอ
ตัวอะไรเนี่ย
วายมั้ง
หมี ใช่ไหมไม่ใช่เขาเรียกอะไรอะ อะไรอะมันเหมือนหมีเลย
หมีขอ
เออ
เฮ้ยพอแล้วกลับเถอะ
เต็มเลยว่ะ ไปเร็วๆลูกไป นี่กูพาหลาน มาสวนสัตว์หรือว่ามา บ้านผีสิงวะ ไม่เกิด เยมีอาหารให้เขาไม่ใช่เหรอไปให้เขาดิ อุ้ยเห็นหมีด้วยอ้วน แกน หมี
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหล่น เอามานี่มา
หลานปากไม่ดีนะคะ
อ่านว่า
พ่อมานี่ถ่ายรูปกับหมีดิ
ไม่5 ปี
ดูหมีดิตัวใหญ่มาก
มันมาโชว์เราปะเนี่ย
มาโชว์
ออนหันมาออนหันมาหาแม่
หมีควาย
โอ้ยเห็นแล้ว สามตัว สามตัว
หมีกินมันเกลียว
ไปไหนแล้วอ่ะ นั่นอะไรอ่ะพ่อหมีเหรอ
มันเกลียว
ภาพจะได้ดีๆมั้งไม่มีเลย ดูนะก๊อฟพ่อดูนะก๊อฟไปดู
กูจะถ่ายซะหน่อยไปซะนู่นแล้ว
เจฟฟอยมาโมเสส
น่ารักเนี่ย อันนี้มันซนนะ เขาขายกันตัวกี่หมื่นไม่รู้ที่เขาเลี้ยงกันนะลิงกระรอกเนี่ย ถ้ามีบ้านก็บ้านพังอะ
บ้านบังเหรอ
เออบ้านเด็กก็มายืนถ่ายที่เอามันไปแล้ว อีอิน กูไม่ใช่หมี อีควาย
ถ้าโทรศัพท์หล่นลงไปดีลงไปเก็บนะ
ปล่อยมันไปก่อนเลยเอ
มันกัดปะนะโทรศัพท์
เดี๋ยว ให้เขาเอาเข้ากรงแล้วกูค่อยไปเก็บ
ที่มาขนมจากแม่มัน
มันต้องกินอะไรอ่ะ
มันไม่มา
มึงดูที่ปากสิมันกินอะไรอยู่
เรียกเหมือนหมาเลยมันมา
หน้ากู
นี่ลูกหมีนะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยเป็นไง